ครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไปเลยครับผม
ใช่
เป็นเรื่องของฝั่งซันสึเกะแล้วครับผม
ฝั่งซาสึเกะ
เมื่อกี้เป็นฝั่งของนารูโตะไปแล้วคราวนี้มาเป็นเรื่องราวของอุจิวะซาสึเกะกันนะครับผม
ซึ่งของนารูโตะ
จากหมู่บ้านโคโนฮะในแคว้น ฮิโนะคุนิ ที่นั่นมีเด็กน้อยที่ถูกพี่ชายทำลายล้างตระกูลไป เด็กคนนั้นคืออุจิวะซาสึเกะ แม้จะผ่านช่วงเวลา อันสงบสุขได้เพียงชั่วครู่แต่เพื่อหนทาง สู่การแก้แค้นเด็กชายคนนี้ต้องมุ่งหน้าไปเพื่อฝึกฝนในที่สุดก็ถึงเวลาที่จะต้องไปปราบอุจิวะอิทาจิผู้เป็นพี่ชาย แต่ถึงอย่างไรการกระทำของพี่ชาย ก็เป็นเพียงแค่เรื่องหลอกลวงศัตรูที่แท้จริงก็คือโคโนฮะ ในไม่ช้าสะเก็ดไฟแห่งความแค้นเพียงน้อยนิดก็ได้ลุกลามมอดไหม้ ประตูแห่งความมหาสงครามได้ถูกเปิดออก ระหว่างทางที่มุ่งไปยังสนามรบอุจิวะซาสึเกะได้พบกับคนที่เหนือความคาดหมาย นั่นก็คือพี่ชายที่คืนชีพกลับมายังโลกภพนี้ โลกภพนี้ เวลาผ่านไปทั้งสองได้ถูกปลดปล่อยจากความเกลียดชิงชังกลับสู่คืนเป็นพี่น้อง ก็ได้รู้ความจริงแล้วว่าพี่มันไม่ได้ ทำและแล้วอุจิวะ ซึ่งบรรลุในสิ่งที่มุ่งหวังก็ได้สลายหายไปกลายเป็นร่างแสงสว่าง พี่ชายก็ได้เป็นวิญญาณไป พี่จะรักนาย ตลอดไป เหลือไว้เพียงถ้อยคำแห่งความจริงเพียงคำเดียวไว้ให้น้องชาย นี่คือเรื่องราวเส้นทางของอุจิวะซาสึเกะ
อุจิวะนารูโตะไม่ใช่
เฮ้ย คนละคน
อุจิวะนารูโตะ
เหี่ยวเคลื่อนไหวอีกครั้ง เข้ม พี่ครับ
俺は
นี่ฉัน เจอแล้ว
見つけた。
ซุเงสึ
水月。
กับจูโกะหรือ
それに15か。探したよほんと。
หาตั้งนานแน่
で、
แล้ว
今さらお前らが
ป่านนี้แล้วพวกนายยังมีธุระอะไรกับฉันอีก
俺に何の用だ。
ถึงต้องออกมาตามหาฉันแบบนี้
わざわざ俺を探してまで。うん、それが
คือว่าเราบังเอิญไปเจอกับสุดยอดคัมภีร์ในลังลับของโอโรจิไม่รู้เข้า
すごい巻物をオロチマルのアジトで偶然見つけちゃってさ。見て見てみ。
ลองดูสิ
な、すごいでしょ。
เนอะสุดยอดเลยใช่ไหม
これだ。
นี่สินะ
全てを知る人間。
คนที่รู้ทุกอย่าง
とりあえず
ตอนนี้ฉันมีคนที่ต้องไปเจอให้ได้
会わなければならないやつができた。
เอ๊ะ ใครเหรอ
オロチマル。
โอโรจิมารุน่ะ ฮะ พูดอะไรล่ะ คนที่โคตร
オロチマルは君がぶっ倒したじゃん。あのしぶとい男のことだ。
โอโรจิมารุอย่างนายไม่ใช่เหรอ ผู้ชาย ทนทายานั่นไม่มีทางตาย
あれくらいで消え去るものか。
ด้วยเรื่องแบบนั้นแน่
15、
จูโกะ
そこの女を連れてきてくれ。
ไปพาผู้หญิงคนนั้นมา คอบหน่อย
カブトがさらっていた木の葉のくノ一だ。
เจ้านินจาหญิงแห่งโคโนฮะ ที่คาบุโตะ ล้มไป
呪印にはオロチマルのチャクラが流し込まれている。
ในอาคาระมีจักระของโอโรจิมารุ มี
それを逆に利用して奴を呼び出す。
จักระของโอโรจิมารุไหลเวียนอยู่ เราจะใช้ให้มันเป็นประโยชน์เดี๋ยว
ちょっと待ってよ。
จะให้โอโรจิมารุตื่นขึ้นมา
オロチマルを復活させるなんて危険すぎるって。無視かよ。
มันเสี่ยงเกินไปนะ คาถาอัญเชิญ จะโอ้เฉยเลย
解者封印。
อินคายสะกดมาร เว ซาสึเกะ เฮ้ย โคตรโอโรจิมารุอุจวะซาสึเกะพระโอโรจิมารุแป๊บหนึ่งลูก สุยสึ โอ้ย
まさか君たちの方から
ซาสึเกะไม่ควรถึง
復活させてくれるとは。
คาถามังกรน้ำใช้ไปแล้วโดนไปแล้วหนึ่งครั้ง เฮ้ยเฮ้ย
ほら言わんこっちゃない。やっぱ襲ってきたじゃないか。
ฝ่ามีด ฟัน
どうかしらね。
จูโกะ
まだまだやれるでしょう。
遅くられてるよ、サスケ。
เฮ้ย
逃がさない。
ว้าว
さっさと呼べ。
甘いわね。
หมัดพัน หมัดมันไม่ถึงว่ะ โดนไหม ดับ มันไม่โดนโดนยากจริงๆเว้ย เสียเวลานะเนี่ยเสียเวลานะเนี่ย โดนสักที
このままぶっ倒しちゃおうよ。
ต่อไปจะได้เป็นซาสึเกะ
寂しいこと言うじゃない、水月。
ไปเยี่ยงเขาให้แค่นั้นแหละครับ
かぐっし。
พลังของโอโรจิมารุตื่น
オロチマル、
โอโรจิมารุฉันเข้าใจความคิดของแก
あんたの考えは分かった。
ทำไมทำกับโอโรจิมารุผมแบบนี้ หมดไม่ไปซะ เทวีตุริยา การประเมินผล S ปิดฉากด้วยท่าไม่ตายสุดยอด
オロチマル、
โอโรจิมารุ
気は済んだか。
พอใจหรือยัง ยังไม่พอ ต้องการอีก เอาอีก
もういいのか。
พอแล้วหรือไง
肩慣らしだしね。
เพิ่งจะได้เจอ
この程度でいい。
เริ่มอุ่นเครื่องนั่นแหละ งั้นก็พอก่อนอีกอย่างพอได้ลองสู้กันก็เข้าใจแล้ว
戦ってみてわかる。以前とは少し違うようだ。
เทียบกับฉันเมื่อก่อนดูท่าทางจะต่างไปนิดหน่อย
さて。
เอาละ โอริจิมารุฉันมีเรื่องอยากจะให้นายทำให้
オロチマル、あんたにやってもらいたいことがある。
そんなこと
ไม่ต้องอธิบายให้มากความหรอก
いちいち説明しなくてもいい。
ฉันเองก็ดูอยู่ภายในตัวเด็กคนนั้นมาตลอด
あの子の中でずっと見てたから。
ฉันรู้เรื่องทุกอย่างหมดแล้ว
彼らに会ってどうするつもり？
ได้เจอพวกเขาแล้วเธอคิดจะทำอะไร
俺はあまりに何も知らない。
ฉันยังอยากจะรู้น้อยเกินไปหน่อยฉันจะถามเรื่องทุกอย่างจากคนพวกนั้น
奴らに全てを聞く。
そんなこと知らなくてもいいじゃん。
จะรู้เรื่องพวกนั้นไปทำไมกันเธอยังเด็กอยู่
君はまだ子供なんだから。
เลยแท้ๆ
そうじゃない。
ไม่ใช่ ฉัน
今はもう子供じゃない。
ไม่ใช่ เด็กอีกต่อไป
子供ではいられない。
จะเป็นเด็กต่อไปไม่ได้แล้ว
そもそもの始まりは何だったのか。
จุดเริ่มต้นมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ฉันควรจะเป็นยังไง
俺はどうあるべきであり、どう行動すべきなのか。全てを知り、
ควรจะทำอะไร ฉันจะต้องรู้เรื่องทั้งหมด
自分で考え答えを出し、己
คิดมันด้วยตัวเองไม่ได้
の意志と目でなすべきことを見据えたい。
ฉันอยากจะเจอสิ่งที่ควรทำ ด้วย ตาของฉัน
今のあなた、
ตัวเธอในตอนนี้ไม่เลวเลยนะ
悪くないわね。いいわ。
ก็ได้ ฉันจะช่วยเธอเอง
協力してあげる。
ตามมาสิ
ついてきなさい。
場所はどこだ？
จะไปที่ไหน <laughs> ที่ที่เธอก็รู้จักดีไงล่ะ
あなたもよく知っている場所よ。さあ、
เอาละ
行きましょう。
ไปกันเถอะ ครับโอโรจิมารุจะพาซาสึเกะไปหาเหล่าโฮคาเงะนะครับผม เหยี่ยวเคลื่อนไหวอีกครั้งจบ เกมจบแล้วครับในตอนนี้แต่คนยังไม่จบคนต้องเดินทางต่อไปแรง S นะครับผม แรง S ก็ S ไปเลย เราโหลดหน่อยแป๊บเดียวเท่านั้นแหละลุยต่อเลยครับอันนี้เลยครับเราโฮคาเงะปรากฏกาย พร้อมพร้อมพร้อมณหมู่บ้านโคโนฮะ
ふん、
เราผู้ที่รู้เรื่องราวทุกอย่างไม่คิดเลยว่าจะมีแบบนี้อยู่ในโคโนฮะ
木の葉。それも内派の神社の地下に。こんなとこがあるとはね。
แถมยังอยู่ใกล้ใต้ดินศาลเจ้าตระกูลอุจิวะอีกต่างหาก
さて、
เอาละ เริ่มกันเลยนะ
始めるわよ。
<coughs> จะได้กับปีศาจก่อนโอ้ย ฮิมูจิ
式風神、
ปิดผนึกซากอสูรคาย
はい。その巻物に書かれている術を使うに、
ฉันจะใช้คาถาเขียนอยู่ ในคัมภีร์นั้นจำเป็นจะต้องใช้หน้ากากนี้
この面が必要なのよ。これを使い、
ใช้สิ่งนี้แล้วปล่อยให้ยมทูต
式風神の死神を
จาก
己に憑依させ導き出す。
คาถาผนึก ซากอสูร มาสิงร่างและเมื่อคายสิ่งที่ถูกผนึกอยู่
そして死神に封印されている
ในยมทูตได้
ものを解放すれば。
ขวานท้องตัวเอง ปล่อยดวงวิญญาณออกมาทั้งสี่
15、サスケ、
จูโกะซาสึเกะซุเกสึเตรียมตัวให้ดี
水月、準備なさい。
あとは
รู้แล้วจูโกะ
中国、
เธอใช้จักระปลดปล่อยเจ้าพวกนั้นจากตัวซาสึเกะออกมา
あなたのチャクラを使ってサスケから奴らを外に出しなさい。
ข้างนอกซะ กลายเป็นเด็กเลย
そうすれば
ถ้าทำแบบนั้นเซสึที่ถูกโอบิโตะ
トビがサスケの監視役につけていた絶が
สั่งให้จับตามองซาสึเกะ
そのチャクラに呼応して
ต้องตอบสนองต่อจักระและโผล่ออกมาให้เห็นแน่
表へ出てくるはず。
เรียบร้อยออกมา4ตัว
彼らは
พวกเขาจะเป็นเหยื่อ
あの4 人を呼び出す生贄となってくれる。
สัมภเวสี เพื่อเรียก4คนนั้นออกมา
江戸転生の術。
คาถาสัมภเวสีคืนชีพ ว้า
さあ
เอาละ จะมาแล้วนะ
来るわよ。すべてを知る者たち、
เราผู้ที่รู้เรื่องราวทุกอย่าง
先代の
เราโฮคาเงะในอดีตทั้งหลาย
火影たちが。
รุ่น1รุ่น2รุ่น3รุ่น4รุ่น1เก่งที่สุด
これが
นี่นะเหรอ โฮคาเงะรุ่นที่1
初代火影、忍びの神と謳われた
เซนจูฮาชิรามะที่ถูก
千手柱間の本物か。
กล่าวขานว่าเป็นเทพเจ้าแห่งนินจาตัวจริงงั้นเหรอ
これは
นี่มัน
一体どういうことだ。我々を封印していた式封印の術、
หมายความว่ายังไง คาถาผนึก ซากอสูรที่สะกดพวกเราไว้ คงคายออกแล้วละมั้งครับ
おそらくはそれを解いたのでしょう。そしてその後、
แล้วหลังจากนั้น
江戸転生を。
ก็ใช้คาถาสัมภเวสีคืนชีพ
初代様、
ท่านรุ่นหนึ่ง
どうやら我々は
ท่าทางพวกเราจะถูกคืนชีพกลับมาที่โลกนี้อีกครั้งนะครับ
この世に再び蘇ったようです。貴様、
เจ้า
また江戸転生の術か。
ใช้สัมภเวสีคืนชีพแล้วหรือใช้คาถาที่ข้าคิดค้นพร่ำเอาไว้แล้วเหรอ
わしの作った術をこうやすやす。今回は
คราวนี้ก็มีเหตุจำเป็นที่ต้องใช้เท่านั้นนิดหน่อยครับ
少し事情がありましてね。彼のたっての希望で
ก็แค่จะ เตรียมสถานที่สำหรับพูดคุยไว้ตามที่เขาอยากได้เท่านั้นเองครับ
話し合いの場を設けたまでです。
俺は
ฉันคืออุจิวะซาสึเกะ
内葉サスケ。あんたたち火影に聞きたいことがある。
ฉันมีเรื่องที่อยากจะถามพวกคุณที่เป็นโฮคาเงะอะไรนะซาสึเกะหรือ
なんとサスケか。
三代目
รุ่นที่3ทำไมถึง
たちになぜあんなことを。
ทำกับอิทาจิอย่างนั้น
もう
รู้เข้าแล้วหรือ
知っているようじゃな。
あんたの口から聞いておきたい。
ฉันอยากฟังเรื่องเกี่ยวกับอิทาจิทั้งหมดจากปากคุณเอง
たちのすべてを。
同胞を
สัง
皆抹殺し、
หารคนในตระกูลทั้งหมด
反乱を止め、
หยุดการกบฏ
それにつながる戦争を
หยุดสงครามที่จะก่อเกิด
一人で食い止め、
จากนั้น
暁に
ถึงกับต้องยอมเข้าไปเป็นสายลับในแสงอุษาเพื่อปกป้องหมู่บ้าน
スパイとして入り込んでまで里を守った。
โดยแลกกับเงื่อนไขให้เขาปกป้องเจ้าที่หมู่บ้านแห่งนี้
わしにお前を里で守ることを条件に出してな。
やはり
เป็นอย่างนั้นจริงๆสินะ
そうか。初代火影、
โฮคาเงะรุ่นที่1
あんたに聞く。
ฉันขอถามคุณ
里とは何だ。
หมู่บ้านคืออะไร
忍びとは
นินจาคืออะไรกันแน่
そもそも何なんだ。
เด็กหนุ่มเอ้ย
イタチは
อิทาจินะพี่นะ
兄は
ถึงจะ
木の葉に利用されたにもかかわらず、
โค่นโคโนฮะ ใช้ประโยชน์ถูกโคโนฮะใช้ประโยชน์
命がけで里を守り、
ก็ยังปกป้องหมู่บ้านด้วยชีวิตตายไปอย่างภาคภูมิ
木の葉の忍びであることに誇りを抱いていった。
ในฐานะที่เป็นนินจาของโฮคาเงะ
兄が死んでまで守ろうとする里とは
โคโนฮะ หมู่บ้านที่เขาพยายามปกป้อง
一体何だ。
จนตัวตาย
こんな状況を作り上げた忍び、
นินจาที่ทำให้เกิดเรื่องแบบนี้นินจาที่เห็นว่านั่นเป็นสิ่ง
それを良しとする忍びとは何だ。
ดีงามคืออะไร
あんたの言葉を聞いて、
ฉันอยากฟังคำของคุณเมื่อรู้ความจริงทั้งหมดแล้วฉันอยากจะหาคำตอบให้เจอด้วยตัวเอง
本当のことを知ってから自分で答えを出したい。木の葉に復讐するのか、
จงล้างแค้นโฮโนฮะหรือว่า
それとも。
木の葉へ復讐だと。
ล้างแค้นโฮโนฮะงั้นเหรอ คิด
それをこのわしが許すとでも。
ว่าข้าจะยอมหรือ
扉間。
โทบิรามะ
指を下ろせ。
ลดนิ้วลงซะ
わかった。
ก็ได้
ガハハ、いやすまんすまん。さて、
<laughs> โทษทีโทษที เอาละ
里についてか。もちろん話してやってもよいが、
เรื่องหมู่บ้านงั้นหรือ ข้าเล่าให้ฟังก็ได้แต่จะยาวสักหน่อยนะ
ちと長くなるぞ。いいえ、
ถ้าไม่เป็นไปได้
できれば早急にこの子の聞きたいことを話してあげてください。
รีบเล่าเรื่องที่เด็กคนนั้นอยากรู้ ให้เขาฟังเถอะครับ
どういうことじゃ。
หมายความว่ายังไง
今は戦争中です。
ตอนนี้อยู่ระหว่างสงครามนินจาอุจิวะมาดาระคืนชีพกลับมา
うちはマダラが復活し、
และกำลังเคลื่อนไหวโดยมีเป้าหมายที่จะทำลายโลกนินจาทิ้งครับ
この世の忍びを消すつもりで動いています。
โอ้
確かに
จริงอย่างที่ว่า
ここから2時の方向、
ทิศนาฬิกาจากตรงนี้
何やら強いチャクラを感じる。
สัมผัสได้ถึงจักระที่รุนแรง
二代目様のおっしゃる通り、
ฉันก็สัมผัสได้ถึงจักระที่รุนแรงเหมือนกับรุ่นที่สองที่บอก
強烈なチャクラを感じる。でも
แต่
それ以外にいくつか。
นอกเหนือไปจากนั้นก็ยังมีอีกหลายจุดนี่มัน
そうか、
แบบนี้เองความรู้สึกนี้
この感じ。
พ่อหนูลง
ฮะ
ナルト、
ไปกินข้าวนะ
ฮะนารูโตะ
お前も戦っているんだな。
ลูกก็ต่อสู้อยู่เหมือนกัน
ならば
งั้น
話は後じゃ。
ก็ไว้คุยกันทีหลัง
マダラが
ถ้ามาดาระคืนชีพแล้วจะมัวมานั่งอยู่เฉยกันอย่างนี้ได้ยังไง
復活したのなら、ここでおとなしくしているわけにもいかん。いいえ、
ไม่ได้ ถ้าอยากไปสนามรบต้องคุยกันให้รู้เรื่องเสียก่อนครับ
戦場へ向かいたい話を済ませてからです。サスケくんが納得しなければ、
ถ้าเขาซาสึเกะคงไม่พอใจผมอาจให้พวกท่าน
あなたたちを使って
ถล่มหมู่บ้านโคโนฮะทิ้งก็ได้นะครับ
木の葉を潰すことになりかねませんよ。オロチマル、
โอโรจิมารุเกอ
貴様。オロチマルとやら、
เจ้าชื่อโอโรจิมารุใช่ไหมไม่ต้องห่วง
心配するな。分かっておる。まずはその子を縛っておるわだかまりを解いてやる方を先としようぞ。
ก่อนอื่นก็ ปลดปล่อยเด็กคนนั้นออกจากความชิงชัง
さて、
ก่อนเถอะเอาละ
ではどこから話すべきかの。
ข้าควรเริ่มจากตรงไหนดี
そうよの。
นั่นสินะหากจะพูดถึงเรื่องหมู่บ้านและนินจา
まず里と忍びについて語るには、内葉と千住、
ก็คงต้องเริ่มจากอูจิวะ
マダラと俺についてからだ。
และเซนจู มาดาระและ ฮาชิรามะละมั้ง อ่านไม่ทันเมื่อกี้
激闘に続く激闘。
การต่อสู้ดุเดือด ที่ดำเนินไป
マダラも俺も
ทั้งข้าทั้งมาดาระ
もはや限界が近く、
ต่างใกล้ถึงขีดจำกัด
互いに最後の激突が近いことを悟っていた。
ต่างรู้ว่า อีกฝ่าย ไม่เข้าใจกัน กลับมาสู้กันใหม่ครับระหว่าง มาดาระและฮาชิรามะ โคตรมาดาระ มาเลยมาดาระ มาเลยเพื่อน
まだお前は
เฮ้ย
もはや
เพื่อนจะทำแบบนี้ไม่ได้นะเพื่อน
今ここにある
เฮ้ยเยอะ
闘争だ。道だ。受けてみよ。
คาถาแยกเงาดาวกระจายเฮ้ยย่าฮึบโซ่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 ย่า
だが
ย่าซ้ำ
お前には負けぬ。もらった。
ย่า มาเลยมาดาระ
受けてみよ。
สักกังกับย่า ใส่ซ้ำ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 เอาอีกครั้ง พอใจไหมมาดาระแบบนี้เป็นไง
忍びはやらせん。受けてみよ。
เฮ้ย นี่ไง เฮ้ยนี่จ้าเฮ้ย มาดาระปะทะฮาชิรามะ มา จ้า ใช้พลังจักระซะ ย่าย่า ย่า คาถาแยกเงาดาวกระจาย เคลียร์โดยมีพลังชีวิตมากกว่า 70% เซนจูฮาชิรามะ มีพลังอยู่ 70 นะครับ
終わりだ。
จบสิ้นแล้วมาดาระ
まだら。なら
งั้นเหรอ รีบฆ่าข้าซะ
さっさととどめを刺せ。できないか。
ทำไม่ได้เลย
それが
ฮาชิรามะ นั่นคือ
柱間、お前の甘さだ。
ความอ่อนหัดของเจ้า
俺は俺たちの、
ข้าต้องปกป้อง
いや、
หมู่บ้านของพวกเราไม่สิ
俺の里を守る。
หมู่บ้านของข้าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
何があろうとも、里を守ることが何より人を、
ข้าเชื่อว่าการปกป้องหมู่บ้านจะเป็นการปกป้องผู้คนนินจาและเด็กๆทั้งหลาย
忍びを、子供を守ることになると俺は信じる。たとえそれが
ที่ดีที่สุด ต่อให้เป็นเพื่อนเป็นพี่น้อง
友であろうと、兄弟であろうと、
หรือเป็นลูกแท้ๆของข้า
我が子であろうと、里にあだなす者は許さん。
ข้าก็ไม่ให้อภัยคนที่เป็นศัตรูกับหมู่บ้านนี้
本末転倒だな。
เจ้า ให้ ความสำคัญผิดแล้ว
それが
มันจะกลายเป็นความมืดมิด
里の闇に
ของหมู่บ้านนี้
いずれ。
สักวันหนึ่ง
俺はこの時
ตอนนั้นข้าเตรียมใจไว้แล้ว
覚悟を決めた。今を見守るために
เตรียมใจที่จะอดทนอดกลั้น
耐え忍ぶ覚悟をだ。
เพื่อเฝ้ารอมองเวลานี้
今
ข้าไม่รู้ว่ามาดาระฟื้นกลับมาได้ยังไง
マダラがどう復活したのかはわからぬが、
แต่เพื่อหมู่บ้าน
俺は
ข้าได้ฆ่าพวกพ้อง
確実に友を殺した。
ไปแล้วจริงๆ
里のために。そう、
ใช่ หมู่บ้านน่ะ
里とは、始まりに
หมู่บ้านที่ข้ากับมาดาระคาดหวัง
マダラと俺が望んだ里とは、
ไว้ทีแรก
一族と一族をつなげるものだった。
คือสิ่งที่เชื่อมตระกูลหนึ่งเข้ากับอีกตระกูลหนึ่ง
無秩序から秩序を
การสร้างกฎ
形作り、
ความ
それを保つための
ไร้ระเบียบ
大切な要だった。
เป็นสิ่งสำคัญในการรักษามันเอาไว้
子供たちを守り、
เป็นสิ่งที่ปกป้องเด็กๆหลีกเลี่ยงสงครามที่ไม่จำเป็น
無駄な争いを避け、平和を実現するものだった。
และทำให้เกิดความสงบสุขขึ้น
だがお前の兄、
แต่มันกลับทำให้ความมืด
イタチが背負ったような闇を生み出してしまった。
เหมือนที่พี่ชายของเจ้า เหมือนที่อิตาจิทำหรือมาดาระที่พูดถูก
マダラの言ったことは
อาจจะมองเห็นสิ่งนี้
正しかったのかもしれん。
อยู่ก่อนแล้วก็ได้
この状況を見据えていたのかもしれん。この状況を作り上げてしまった忍びとは
นินจาที่ทำให้เกิดเรื่องนั้นขึ้น คือข้าเองและนินจาที่เห็นดีกับสิ่งนั้นก็คือเพียงข้าคนเดียว
俺だ。そしてそれを良しとした忍びも俺でしかない。そして思う。
และข้าก็คือ
忍びとは
ว่านินจาคือผู้อดทนเพื่อให้บรรลุเป้าหมาย
目標に向け耐え忍ぶものだと。ただ
เพียงแต่นินจาเองก็จะเปลี่ยนไปตามเป้าหมาย
何を目標に置くのかで忍びも変わる。
ที่วางไว้เช่นกัน
俺と
เหมือนข้ากับมาดาระ
マダラのように。
忍びとは
นินจาคือผู้อดทนอดกลั้น
耐え忍ぶもの。
เพื่อทำเป้าหมายให้กลายเป็นจริง
目標を叶えるために。
俺にとって
สำหรับข้า
それが里づくりだった。
นั่นคือการสร้างหมู่บ้านขึ้นมาแต่ว่าดูท่ามาดาระ
だがマダラは別のものを見つけたようだ。
ค้นพบสิ่งอื่นแล้ว
さっきオロチマルとやらが言った
ที่เจ้าโอโรจิมารุนั้นพูดเมื่อกี้ข้าไม่รู้
マダラが復活しこの世の忍びを消すつもりとは
แน่ชัดว่า เจ้ามาดาระคืนชีพขึ้นมาได้ยังไงและบอกว่าจะทำลาย
具体的にどのようなものかは分からんが。
โลกนินจานั้น
無限つくよ。
อ่านจันทราไร้ขอบเขต
里も忍びも
เขาต้องการใช้คาถาลวงตาเพื่อควบคุมทุกสิ่งให้เป็นไปตามที่ต้องการ
国も民も関係ない。ただ全てを現実にはめ、
โดยไม่เกี่ยงเรื่องหมู่บ้านนินจาหรือแคว้นใดๆทั้งสิ้น
己の思い通りに操ることだ。俺の兄が
เขาต้องการจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่พี่ชายของฉัน
あんたたちが守ろうとしてきた全てのものを
ที่พวกคุณพยายามทำกลายเป็นเรื่องสูญเปล่า
無にするものだ。
ならば
ถ้าอย่างนั้น
なおさらここに
ยิ่งมัวอยู่
とどまっているわけにはいかん。
ที่นี่กันไม่ได้แล้ว
果たして
ได้ฟังเรื่องจากโฮ
初代火影の話を聞いて、
คาเงะรุ่นหนึ่ง อย่างนี้แล้ว เธอคิดยังไงล่ะ
あなたの考えはどうなったかしら。やは
จะยังคงแค้น
り刃を木の葉に向けるのか、
โคโนฮะ หรือว่า
それとも。
許せ、
ขอโทษนะ
サスケ。
ซาสึเกะ
俺は
พี่โกหกนายบอกให้นายอภัยให้พี่มาตลอดและ
お前にいつも許せと嘘をつき、この手でお前のことをずっと遠ざけてきた。
มือคู่นั้น ก็ผลักนาย ให้ห่างออกไป
お前を
พี่ไม่อยากดึงนายเข้ามาเกี่ยว
巻き込みたくはなかった。だが
แต่ตอนนี้พี่คิ
今はこう思う。お前が
ดว่านายอาจจะเปลี่ยนแปลงพ่อกับแม่
父を、母を、
อาจจะเปลี่ยนแปลงอุจิวะได้
内葉を変えることができたのかもしれないと。俺が初めから
ถ้าพี่ยอมหันหน้า
お前とちゃんと向き合い、同じ目線に立って
ถ้าให้นายมองเห็นในสิ่งเดียวกัน
真実を語り合っていれば、
พูดความจริงอย่างตรงไปตรงมา
失敗した俺が
คนที่พลาดไปแล้วอย่างพี่ป่านนี้แล้วจะทำ
今更お前に上から多くを語っても
เป็น
伝わりはしない。
ว่า บอกว่าอะไรเพราะฉะนั้น
だから今度こそ本当のことを
พี่จะขอพูดความจริง
少しだけ。お前は
นายไม่จำเป็นต้องยกโทษให้พี่
俺のことをずっと許さなくていい。だが
แต่ว่า
お前がこれからどうなろうと、
ไม่ว่าจากนี้นายจะเป็นยังไง
俺は
พี่
お前をずっと愛している。
จะรักนายตลอดไป ซาสึเกะ
俺は戦場に行く。
ฉันจะไปที่สนามรบ
この里を、
ฉันจะไม่ทำให้
イタチを無にはさせん。
มันสูญเปล่า
決まりだ。
ตกลงตามนี้
では
ถ้าอย่างนั้นก็ไปกันเถอะ
早速向かうとしようぞ。
それがあなたの選んだ道
นั่นคือสิ่งที่เธอคิดสินะ
というわけね。では
งั้น คงต้องขอดูหน่อยละ
見せてもらおうじゃない。うちはサスケ、
อุจิวะซาสึเกะ
あなたが起こす
สายลมใหม่
新しき風を。
ที่เธอจะพัด ให้โหมขึ้นมา เหล่าผู้ที่รู้เรื่องราวทุกอย่าง โอเคครับผมเดี๋ยววันนี้ก็พักไว้เพียงเท่านี้ก่อนอันนี้ก็ part ที่4แล้วเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนครับผมใครที่ชอบคลิปนี้ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้โบทเดวิดเดด้วยนะครับผมไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับเดซจูบาย สวัสดีครับ